พายเรือตอนตีสอง
นี่ไง
ทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กเจอปูนักสู้แห่งท้องทะเลยามตีสามเนี่ยอ๋อรู้แล้วปูทะเลเขาจะอ้านอนอย่างนี้เลยดูสิอ้า
เฮ้ย
Panda กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ตกใจหมดเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กนะคะวันนี้เราอยู่ที่ทะเล
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่วันนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กมีธุระที่ทะเลก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวทะเลตอนตีสาม
เฮ้ยตีสามแล้วทำไมตรงนั้นมีคนอยู่เต็มเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
อ้าวน่านะสิทำไมคนเยอะจังเลยงงจังเลย
โอ้พี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
โรงแรมเขาสวยมากเลยอะ ที่นี่ที่ไหนอะ
ใช่ค่ะที่นี่ก็คือ Worita Cove Hotel อยู่ที่พัทยาใต้ชลบุรี
อืมสวยมากเลยแล้วตอนนี้จะมาทำอะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ วันนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กอาจจะพาทุกคนมาพายเรือตอนตีสอง
โอ้เรือเนี่ยเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเราจะไปไหวเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
ไหวสิ
ไหนลองสิ
คนแข็งแกร่งอย่างพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะกินผักขมทุกวัน
โอ้ สุดยอด
เอ้ย อะไร หนึ่งสองสาม เออ เออ
ขยับแล้วพี่กุ๊ก ขยับ
โคตรหนัก
หลังหักแล้วพี่กุ๊ก
หนึ่งสอง
เซนเซอร์ เต็มตาเลย
อะไรคะ
เอาขี้ทรายเต็มตาเลย
อ๋อโอ๊ย ก้นหักก้นกระดูกหักแล้ว
อืมเฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊กตอนนี้มีตัวอะไรดำๆมาพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ ไปดูดิ
ไหน
นู่นน่ะ ไหนไหนไหนพี่กุ๊กกุ๊ก โอ้ปลาก็มีเต็มเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยทุกคนนั่นมันปู
โอ้
เฮ้ย
ระวังหนีบมือนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ไหนเดี๋ยวลองจับดูนะ
พี่กุ๊กกุ๊กมันตัวใหญ่แล้วมันหนีบมือ
พี่ตะกร้องเคลียร์มาเคลียร์มา
โอ้ยหนีบตีนโอ้ย
ทุกคน
โอ้ยดูดิดูดิดูดิทุกคน
เฮ้ย
ตีนมันหนีบตีนมันหนีบระวัง ให้มันหนีบรองเท้าแก
เออ เอ้ยทุกคน
โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลยอะ
อ้า
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้อ่ะ สัตว์ทะเลอุดมสมบูรณ์มากเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอ
เออ โอ้ย ดูดิแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่โอ้
ดูดิดูดิดูดิ
สู้ โอ้
เฮ้ย
ทุกคน ทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กเจอปูนักสู้แห่งท้องทะเลยามตีสาม นี่ดู โอ้ นี่ดูสิ พี่ตากล้องคะ
ฮะ
แล้ววิธีจับปูจับยังไงคะ
ไม่ได้จับปูนะเขาให้ พี่ก็ไม่กล้าเหมือนกัน
อุ้ย
ดูดิดูเขาอ้าคีบดิ โคตรน่ากลัว พี่เคยจับแต่ปูนะพี่ไม่เคยจับปูทะเลนะ
อะไร ทำไมอ่ะ
มันมันคนจริงมันก็จับไม่น่ายากนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เนี่ยอ๋อรู้แล้วปูทะเลเขาจะอ่านอนอย่างนี้เลย ดูสิ อ้า ไป ไปอยู่ด้วยกันกันเดี๋ยวเราเขาขึ้นไปอยู่บนเรือดีกว่า
เอาเขาไปเที่ยวบนเรือพี่กุ๊กกุ๊ก
ไป
พี่กุ๊กพี่กุ๊กกุ๊กอาจจะเอารองเท้าไปสามอันเลยนะ
ใช่ไป ทุกคนเดี๋ยวพี่กุ๊กกุ๊กนะคะจะพาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของพี่กุ๊กกุ๊กไปที่เรือไป ดึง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 
เราออกเรือไปหาปลาไหมพี่กุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยว โอเค ไป แน่ทุกคนให้ชื่อว่าน้องอะไรดีคะ น้องน้องหนีบไหม
น้อง น้องดุ
น้องดุ
อืมดุดุ
ดูหน้าดูหน้าดูจมูกรูจมูก วิจะว่าไปตาแป๋วมากอะ
นั่นน่ะสิ
นะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวดีพี่กุ๊กกุ๊กพี่จะตกน้ำ
เอ้ย นี่ทุกคน น่ารักมากอู้
นั่นน่ะสิ
ไหลๆไป
เขาคงไม่เคยขึ้นมาเที่ยวข้างบนนี่หรอก
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราลองปล่อยตัวนี้ ฮัลโหลเจ้าปูเธอจะไปที่ไหนเธอจะ
เฮ้ย
ทุกคนปูจะหนีไปแล้วไป โอ้ดูมาก เงียบเงียบโอ้ทุกคน โอ้ เราไม่ได้แกล้งเขานะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปล่อย เราไม่ได้แกล้งเขานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปล่อยตรงนู้นไกลๆตรงนู้นค่ะ
นั่นน่ะสิเขา
เดี๋ยวเขาจะโดนคนอื่นมาจับไปเพราะว่าพี่กุ๊กกุ๊กนะคะเคยเห็นน่ะตอนกลางวันน่ะเขาอะมาหวานแหกันตรงนี้
ใช่ใช่ นั่นสิแล้วมีหมาที่มาหากินของตามชายหาดอีกนะ
ใช่ ไป มันก็เอาเขาไปปล่อยไกลๆแต่คือประเด็นคือเขาดุมาก ไป น้องปู น้องดรีบไป ไปต่อเด้อไปต่อเด้อ
นี่เรือส่วนตัวของพี่
ไหน
นี่ไง
โอ้โห ทุกคนตอนนี้น้องปูก็มาอยู่ที่เรือ
น่าถึงแล้ว
นี่เดี๋ยวเราให้เขาขึ้นบนเรือ
พี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
เรือเปื้อนนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ดูสิทุกคน
เขานิ่งมากเลยอ่ะ เขาบอกว่า
เดี๋ยวล้างมือ
จะพาหนูนั้นไปลอยทะเลพี่กุ๊กกุ๊ก
ทะเล จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล
น้องปูนิ่งมากเลยอ่ะพอได้นั่งเรือ
ใช่ไหม
ใช่สงสัยเขาเพิ่งเคยนั่งไปครั้งแรก
เขาจะเมาเรือไหมคะ
แต่พี่เริ่มเมาคลื่นแล้วล่ะ
ทุกคนดูสิ เขานิ่งมากอ่ะ เหมือนเขาจะชอบที่นี่นะคะ
เขาชอบหรือเขาชอบที่เรามา
โอ้ ทุกคนพี่กุ๊กจะลองจับดู
เฮ้ยจับได้แล้วลงมาแล้วลงมาแล้วนี่
มือเขาอะคล้องมาอย่างเงี้ย เฮ้ยไปแล้ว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  เฮ้ยอย่ามานะเว้ยหนีบจริงนะเว้ยเฮ้ยนี่ มานะเว้ยจะหนีบจริงนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยกัน ถอย
เขาจะลงน้ำแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
น้องปูอย่าไป
ส่งน้องไปสู่ทะเลพี่กุ๊กกุ๊ก
อ่ะส่งยังไงอะ เดี๋ยวนะมีอะไร ส่งบ้าง
รองเท้ามีไหมนะ
ไม่มีอะ หาอะไรบนเรือนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่กูกูขอโพสท่านิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกะเชือกกันนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่ ไปแล้ว โอ๊ย เกือบตกอ่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะจะเขี่ยเขาลงทะเลจริงจังแล้วนะ เอาแล้วนะมาช่วยกันนับ
หนึ่ง สองสาม
Let's go ทำไมแน่นะเฮ้ยดิมันเอียงมันเอียง
อะไรอ่ะ มันไปเอียงเลยล่ะ over acting
แล้วมันหนีบด้วย
อืม ถ่ายมันลงไปเลยไหม
พี่ตะโกนระวัง
ถ่ายมันลงไปเลย
ระวัง
อ่า น้องปูไปยะลามานี่
ไปยา
อ๋อเหรอ ว่าไปทำไมตั้งไกลยะลามัน หนีไปหนีไป
ทุกคนเขาไม่ยอมออกไปเลยอะ
หนีบหนีบหนีบ หนีบแล้วก็ดึง
สู้เขา
ไปช่วย
เคลียร์เลย
อะไรไม่ก็ ภารกิจสำเร็จพี่กุ๊กกุ๊ก
เย้ภารกิจสำเร็จแล้วทุกคน
ส่งน้องปูสู่ทะเลลึก
ใช่ เดี๋ยวนะ แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
ตอนนี้เราลอยอยู่บนเรือพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย แล้วเรือมันออกนอกฝั่งไปแล้วทุกคน